มาทำความรู้จักกันกับ Printer Switch สอง พอร์ตแบบออโต้สำหรับคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องกับเครื่องปริ้นหนึ่งเครื่อง มาพร้อมกับแผ่น Driver ในชุด แน่นอนว่าการใช้เครื่องปริ้นร่วมกันมักเกิดปัญหาที่จะต้องถอดสายจากคอมพิวเตอร์อีกเครื่องไปอีกหนึ่งเครื่อง ซึ่งอาจทำให้รู USB เสียหาย และนี่คือ Printer Switch ที่จะช่วยให้การแชร์เครื่องปริ้นเป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องมาคอยถอดสายอยู่บ่อยๆ เพียงแค่ต่อสาย USB Printer เข้าที่พอร์ตตามภาพ เริ่มจากการลง Driver กันก่อนค่ะ ใครที่ไม่สะดวกลงผ่าน ซี ดี สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดผ่านไดรฟ์นี้ได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วให้เปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ Extract ไฟล์ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เรา extract ไว้ คลิกขวา ไฟล์ Setup ที่ชื่อว่า Windows เลือก Run as Administrator จะขึ้นหน้า Setup แบบนี้นะคะ ต้องการนำไฟล์ไว้ตรงไหนให้ Browse แล้วเลือกได้เลยจากนั้นกด Next ค่ะ มาที่หน้านี้ หากต้องการแสดงไอคอนของโปรแกรมให้กดติ๊กถูก แล้วกด Next จากนั้นกดปุ่ม Install แล้วรอสักครู่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กด Finish มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ Printer Switch ตัวนี้สามารถใช้งานได้ สาม โหมด โหมดที่ หนึ่ง Panel Key Switch หรือการกดปุ่มที่อุปกรณ์ สามารถสลับการใช้งานได้ระหว่างคอมพิวเตอร์ด้วยการกดปุ่ม โหมดที่ สอง Keyboard Hotkey Switching หรือคีย์ลัด Ctrl บวก เอฟ สิบเอ็ด เป็นอีกวิธีที่สะดวกมากๆ โดยการกดคีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ Ctrl บวก เอฟ สิบเอ็ด พร้อมกัน จะสลับพอร์ตใช้งานได้ทันที โหมดที่ สาม Mouse Software Switching ใช้เมาส์สลับผ่านโปรแกรม เดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวโปรแกรมจะซ่อนอยู่ที่มุมด้านขวาล่าง จุดสีเหลืองแบบนี้คลิกขวาแล้วกดสวิตช์ การใช้งานเครื่องปริ้นก็จะพร้อมใช้งานสำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นค่ะ หากสนใจสินค้าหรือต้องการสอบถามข้อมูลสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ